กระบะยอดฮิตแต่งชุดดุดันที่มาพร้อมความทันสมัย แต่มาในราคาที่ไม่ถึง 900,000 จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะโบวี่นะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะโบวี่เป็นที่ปรึกษาด้านการขายประจำอยู่ที่ฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม 5 นะคะ วันนี้ตัวที่โบอยากจะนำเสนอมากๆ นั่นก็คือเจ้าตัว Ranger XLS ตัวนี้นี่เอง แต่งชุดจัดเต็มเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เครื่องยนต์อยู่ที่ 2.0L Single Turbo นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 170 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตร บอกเลยนะคะว่าตัวนี้มาในราคาเพียงแค่ 899,000 บาท แต่งชุดจัดเต็มแบบนี้ไปเลย ฟรีๆ หรือว่าถ้าใครอยากจะออกรถพร้อมกับ ส่วนลดจัดเต็มนะคะ ก็โบวี่ให้ไปเลยนะคะ ในราคา 789,000 บาทค่ะ แต่ถ้าใครอยากได้ชุดแต่งนะคะ แบบนี้เลย เดี๋ยวโบจะพาไปดูว่าถ้าอยากแต่งแบบนี้จะได้อะไรบ้างนะคะ เริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะคะ กระจังหน้านะคะ หล่อๆเท่ๆแบบนี้นะคะ กระจังหน้าวิกเตอร์ พร้อมกับไฟหรี่ 3 จุดนะคะ สามารถเลือกได้ว่าจะเป็นไฟขาวหรือว่าไฟเหลืองนะคะ เลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ และก็มาพร้อมกับนี่เลยกันชนวิกเตอร์นะคะ หล่อเท่แบบนี้ จัดไปให้เป็นสีตัดกับตัวรถเลยนะคะ นี่ มาเริ่มกันที่ด้านนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันด้านนี้ ไฟหน้านะคะอยู่แล้วนะคะ เป็นไฟหน้า LED มาพร้อมกับไฟ daylight รูปตัว C นะคะ หล่อเท่แบบนี้เลยอ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันเลยค่ะ คิ้วล้อใหญ่เบิ้มแบบนี้นะคะ นั่นก็คือคิ้วล้อดำด้านของชุดวิกเตอร์เลยนะคะ และมาพร้อมกับ แม็กขอบ 20 นะคะแม็ก Emotion หล่อเท่แบบนี้นะคะ หรือว่าใครอยากจะเปลี่ยนแม็กเป็นแบบไหนก็เปลี่ยนได้ สามารถแจ้งโบวี่ได้เลยค่ะโบวี่จัดให้ค่ะ แต่ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับยาง All Terrain นะคะ 275/55 R20 ค่ะ เห็นดุดันแบบนี้นะคะ แต่บอกเลยไม่ว่าจะไปวิ่งที่ไหนนะคะขรุขระหรือว่าเรียบ หรือว่าถนนแบบไหน บอกเลยว่านุ่มเงียบแน่นอนค่ะโบวี่รับรองค่ะ ถัดมาอีกนิดนึงนะคะนี่เลย ตัวนี้นะคะอย่างที่รู้กันดีอยู่แล้วนะคะ ก็จะมาพร้อมกับบันไดข้างนะคะ ที่เพิ่มความสะดวกสบายในการขึ้นลงตัวรถนะคะ และตัวนี้นะคะ ตัวที่โบจัดให้ลูกค้านะคะ บอกเลยว่า ด้านในนะคะ นอกจากมาพร้อมกับความทันสมัยอยู่แล้ว อันนี้เรารู้กันดีอยู่แล้ว เพราะว่า Ford เมื่อเป็น Ford นะคะ สามารถเชื่อมกับแอปพลิเคชัน Ford Pass ได้นะคะ Ford Pass ดียังไง สามารถเปิดปิดตัวรถผ่านโทรศัพท์มือถือก็ได้ สตาร์ทตัวรถผ่านโทรศัพท์มือถือก็ได้ หรือว่าค้นหาตัวรถผ่านโทรศัพท์มือถือก็ได้ และยัง service ผ่านตัวรถผ่านโทรศัพท์มือถือได้อีกด้วยนะคะ และโบได้เปลี่ยนเบาะให้เป็นเบาะหนังด้วยนะคะ เอาไปเลยจัดเต็มแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวโบจะพาไปดูด้านหลังกันเลยค่ะ ด้านหลังตัวนี้นะคะมาพร้อมกับ roll bar เหล็กนะคะของ Outlander นะคะนี่เลย นอกจากจะเพิ่มน้ำหนักให้กับตัวรถนะคะ ก็ยังใช้งานได้จริงนะคะ เป็นเหล็กสามารถผูกของ หรือว่าขนของอะไรได้อย่างดีเลยค่ะดุดันของจริงค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันด้านท้ายเลยค่ะ ด้านท้ายตรงนี้นะคะ นี่เลยเราเพิ่มฝาครอบท้ายให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ลูกค้าแจ้งเลยว่า ขอสีแบบสีแดง custom เป็นสีแดงจัดให้เลยค่ะ จัดไปเลยค่ะ ฝาครอบท้ายดำด้านที่มาพร้อมกับตัวหนังสือ FORD สีแดงนะคะ พร้อมเพิ่มกับอะคริลิกนะคะ ที่เขียนว่า Ranger ตัวสีแดงนี้ด้วยนะคะ หล่อเท่กันเลยสุดๆนะคะ ใครนะคะอยากจะออกรถแบบไหนรุ่นไหนแต่งแบบไหนนะคะ หรืออยากได้โปรแบบไหน แจ้งโบวี่ได้เลยค่ะ โบวี่จัดให้ได้หมดเลยค่ะ ขอแค่บอกนะคะ สู้ทุกคันดันทุกเคสค่ะ เพียงแค่บอกน้องโบวี่ติดต่อได้ที่เบอร์ 0981944222 นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ